สวัสดีครับนะนะ วันนี้ผมจะมารีวิวรอก Daiwa Alpha SVTW 2021 นะครับ เป็นตัว 800H นะครับ เบิกมาใหม่ครับอันนี้ นี่เป็นใบประกันนะครับ ใบประกันรอก แล้วก็มีไดอะแกรมครับ ไดอะแกรมอุปกรณ์ต่างๆ นี่ครับ ตัวสำคัญเรา พระเอกของงานครับ Daiwa Alpha นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะประกบคู่กับคัน Daiwa Exceller นะครับ นี่นะครับนะนะ เบิกมาใหม่แล้วครับ เป็นตัว 800H นะครับ spool เป็น spool SV นะครับ ระบบ T-Wing ทำงานได้ปกติครับ ผมเปิด spool ให้ดูนะครับ spool SV นะครับ ใส่จาระบีมาอัดจาระบีมาให้เรียบร้อยครับ นี่ครับนะฮะสายที่ผมจะใช้นะครับ เป็นสาย P 0.5 ครับ ประกบคู่กับคัน Exceller นะครับ Daiwa Exceller เรท86 ครับ ดูครับ ความงามครับเอาให้นานาชมตอนใส่สายด้วยนะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะต้องไปใส่สายนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา test การใช้งานให้ดูนะครับ ตัว Alpha 800 H ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ